เฮ้ยของขลังอะไรพวกนี้นี่เยอะแยะอันนี้อะไรมาม่าแล้ว ผีหวงมาม่ามันยี่ห้ออะไรกูจะได้ไม่ไปซื้อกินโอเคกลับมาสู่กับเกมคำสาปสะพานเฮี้ยนอีกครั้งนะคราวที่แล้วผมทำไฟล์มันเสียผมก็เลยต้องกลับมาเล่นถึงจุดนี้ใหม่นะครับผมแต่ก็ถามว่าจำได้ไหมก็จำไม่ได้โอเคตอนนี้เราเป็นสาวแว่นต้องไปที่ห้องเรียนสื่อสารมวลชนนะครับผมเพราะว่าเหมือนจะนัดรวมตัวกันที่นั่น อะไรวะเนี่ย โอ้โหใครมาตั้งอะไรตรงนี้วะเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นของเรานะผมเป็นโปรเจกต์เราเนี่ยแหละ นี่เหรอ สื่อสารมวลชนเข้ายังไงเข้าไป หัวหน้าห้องเรียนสื่อสารมวลชนตึกคอมเพล็กซ์ตอนนี้เราน่าจะเข้ามาแล้วไหนดูซิdirect แสดงคุณลักษณะของแต่ละห้องสื่อสารมวลชนอยู่ชั้น3มีห้อง A กับห้อง B นะครับผมอาเฉียน
阿全，
อาเฉียน อุ้ย
这什么鬼啊？
แย่นี่มันอะไรอ่ะ มันเป็นเส้นผมอ่ะ
头发为什么会？
ไงมันเป็นงี้อ่ะอันนี้มาชั้น3แล้วหรือเปล่านี่ไงใช่ไหมเนี่ย ห้องเรียนสื่อสารมวลชน A มาห้องนี้แหละ
好像还没来，
อุ้ย มึงเข้ามาตอนไหนเนี่ยอาเฉียนจะเป็นอะไร
现在
会不会出事了？
หรือเปล่าอ่ะฉันเองก็กลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอย่าเพ้อเจ้อนะเอ๊ะ
孟博汝。
เมืองโปหลูไอ้เครื่องนี้ไม่ทำงานเลยว่ะแต่ไม่ต้องกลัวนะมันเพิ่งจะมาทำงาน
机器故障而已，不要慌。
อุ้ย what the โอ้โหเป็นการถ่ายเอกสารที่เหี้ยมากเลยเขียนว่าอะไรกระดาษถ่ายเอกสารที่มีรูปแปลกๆแล้วมันเขียนว่าฉันกำลังตามหาแกอยู่อย่าทิ้งกูนะมึงห้ามทิ้งกู อ๋อเนี่ยเหรอ อุ้ย
嗯？
อุ้ยมันเป็นคนแรกที่เราเจอครับผมนี่คือ เดี๋ยว
为什么是
ทำไมสินเฉียวถึงเป็นอย่างนั้นน่ะแบบนี้ขนลุกด้วย
去哪？
นายโอ้มึงหนีกูไปเฉยเลยเหรอโอ้ยเพื่อนไม่รักดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีวอเจ้ามึงไปไหนแล้วเนี่ย
你在干嘛？
ทำอะไรเนี่ย
招牌真的裂了。
ป้ายมีรอยแตกจริงๆด้วยอุ้ยโอ้มันแตกจริงด้วยอ่ะฉันคิดว่ามันจะ
哎呦！
哦，抓到了！
ทำลายไม่ได้ซะอีกทำไมไม่ลองหวดมันดูล่ะอาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้ฉันจะหาค้อนมาฟาดมันแล้วมึงทิ้งกูแบบเนี้ยกูจะไว้ใจมึงได้ไหมเนี่ย
气的敲这个感觉很有feel 哎。
อุ้ย อุ้ย ตะลุมพุกอู้ชื่อมันมีชื่อด้วยเหรอเรียกค้อนพิพากษามาตั้งนาน ใช้นี่แหละแปะเลย อุ้ย
哇，真的坏了！
เฮ้ยมันแตกจริงด้วยอ่ะมีเงินซ่อนไว้
什么？
ดาบเล่มนี้
剑已俘获，
ใช้โชคลาภและความโชคร้ายไปพร้อมๆกันถามจริงนี่มันดาบอะไรเนี่ยเป็นด้ามครับ
用时方得。这是剑，
特地藏起来的，感觉就很威耶！
จะต้องน่าประทับใจสุดๆเลยอะถ้านายไม่เอาฉันเอานะเดี๋ยวควรไปที่
还是我保管吧。
要监视器最快，
ห้องรักษาความปลอดภัยเพื่อตรวจสอบความปลอดภัย
可以找到其他人就更好了。
ถ้าเราอาจจะช่วยอะไรได้ก็ได้นะตอนเนี้ย เดี๋ยวดูสิ ห้องกฎหมายรักษาความปลอดภัยไม่มีอยู่ในที่นี้ต้องออกจากตึกใช่ไหม น่าจะเป็นทางอุโมงค์หรือเปล่าว่าถ้าจำไม่ผิด
我说你哦，
นี่นายตะโกนเรียกอาเฉินตั้งแต่เราเข้าไปหอพักแล้วอ่ะมันประเจิดประเจ้อไปหน่อยไหม
从宿舍开始就阿全阿全这样叫，太显吧？
说不要笑得那么恶心。
เล่ามาเถอะว่านายมีเรื่องพูดอะไร อย่าหัวเราะทุเรศแบบนั้นหยุดแกล้งโง่ได้แล้วฉันรู้ว่าเธอกำลังออกไปเที่ยวกับอาเฉียนนะ
我知道你跟阿全又交往了啦，真不够意思。
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเปิดเผยอยู่อะแต่ว่า
可以的话，我也想大方公开，可是，
学姐那边
เอาล่ะได้ฉันเข้าใจแล้วฉันจะไม่เปิดเผยความลับของเธอหรอกไม่ต้องห่วงหรอกนะ
知道啦，我不会到处乱说，你放心啦。
嗯，
โอเคขอบคุณนะ
谢谢。
ก็ตอนนี้เราแอบคบกันอยู่อะมีอะไรปะล่ะ มาซะไกลเลยห้องความปลอดภัยเนี่ย มีอะไรฉุกเฉินจะทันไหม
什么？
อะไรอะ รายงานข่าวเกี่ยวกับสะพานเฮี้ยนนะไหนดูรายละเอียดสิข่าวสะพานต้องสาปโศกนาฏกรรมเบื้องหลังตำนานมหาลัยที่ขึ้นชื่อวันที่จุดๆสำนักข่าวซินเฮอ10 มิถุนายน 1989 เนื้อหาคือสะพานต้องคำสาปแห่งมหาวิทยาลัยตงหูสถาบันที่เป็นที่รู้จักของชุมชนเป็นเวลานานมากแล้วอะโดยหนึ่งในข้อห้ามนักเรียนในพื้นที่ชอบท้าทายก็คือมีข่าวลือว่าเมื่อคุณเดินบนสะพานต้องคำสาปตอนเที่ยงคืนผีผู้หญิงอาจจะปรากฏและฆ่าคุณหากคุณนับบันไดขณะเดินสำหรับตัวตนของผีผู้หญิงและสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอก่อนที่เธอจะเสียชีวิตมีตำนานมากมายที่เผยแพร่ไปทั่วมหาวิทยาลัยอาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศของนักศึกษาหญิงชื่อเฉินซึ่งเกิดขึ้นเมื่อ1 ปีที่แล้วในวันนี้นะน่าเสียดายที่คดีนี้ถูกเก็บงำเป็นความลับและหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ยากเหลือเกิน
你看我说的没错吧？
เห็นปะฉันเข้าใจถูกแล้วใช่ไหมไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือการฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดลงไปใน
不是巧合，是什么跳湖自尽？
是上面说
ทะเลสาบอะบอกไว้ว่าที่นี่คือสะพานต้องสาป
女鬼桥。
嗯，不要一直讲那个字啦，
หยุดพูดถึงเรื่องคำสาปได้แล้วเรียกมันสะพานก็พอแล้วน่ะ
你可以换一种比较温和的说法啊。
โอ้ยเงียบไปเลย
啰嗦，上面在讲说
มันบอกว่าผีที่เกิดจุดเนี้ยก็จะเกิดจากคดีข่มขืนในมหาลัยนะ
女鬼桥的女鬼是因为当年发生的校园强暴案。
知道原因又怎样？
มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยแม้แต่ว่าเราหาสาเหตุแล้วก็ตามอ่ะไม่ใช่ว่าเราจะสามารถกล่อมให้เธอระบายความ
不可能口头劝说，请他赶快放下执念吧。
不一定，
หมกมุ่นของเธอได้ยังเร็วเกินไปที่จะพูดการทราบข้อมูลเพิ่มเติมอาจจะทำให้
知道多一点，我比较能掌握状况。
哎，不是啊，
เราเข้าใจสถานการณ์ได้ดีฉันหมายถึงแทนที่จะทำให้เรื่องไร้สาระแบบนั้นจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเราหาหมอผีอะไรประมาณนี้ฉันไม่ได้โม้นะแต่ของที่ฉันซื้อมามีประโยชน์ทั้งนั้นเลยอ่ะใจเย็นนะ
搞这些有干脆跟我一起拿去些冲一步算啦。不是我要说，我买的真的很有用，买家评价分数都很。
等找到阿全跟大家再说吧。
หยุดคิดแบบนั้นเลยจนกว่าเราจะเจออาเฉียนและคนอื่นๆนะลองดูซิว่านายสามารถหาข้อมูลอื่นๆที่เป็นประโยชน์ได้มากกว่านี้ไหมลองไปดูห้องรักษาความปลอดภัยก่อนดีกว่าไหม
你找一下有没有有用的资讯，没有我们就赶快去调看看。
เฮ้ยของขลังอะไรพวกนี้นี่เยอะแยะอันนี้อะไรมาม่าแล้ว ผีหวงมาม่ามันยี่ห้ออะไรกูจะได้ไม่ไปซื้อกิน วิทยุเปิด ปิดไม่ได้ด้วย มีมาหมี่ด้วยสงสัยอันนั้นน่าจะของดีผีก็เลยหวงมาม่ายี่ห้อรสดี <gasps> อะไรวะเสียงอะไรอะ โอ้มึงไม่ตกใจเลยเหรอกูจะบ้าตาย เนี่ยเหรอห้องรักษาความปลอดภัย ตรงนี้มีเอกสารบันทึกผู้มาเยือนสมุดจดบันทึกผู้มาเยี่ยมมหาลัยนะนักสืบ2 คนผู้ตรวจสุขภาพ1 คนผู้ปกครองของนักศึกษาเชิญที่เป็นข่าวนะนักสืบ4 คนผู้ตรวจสุขภาพ2 คนนักบวช1 คน อุ้ยเอามึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยอะ
发现什么了吗？
เจออะไรหรือเปล่า อะไรอะ
叫你找不好好找，看这什么乱七八糟的！
นี่มันอะไรเนี่ยไหนดูสิเราไม่ได้ตามหาของอะไรแบบนี้นะนี่มันสารานุกรมไล่ผีอ่ะมันมีค่ามากจริงมาฟังนะใครๆบอกว่าเนี่ยคือดาบไล่ผี
这才不是啥钱，很珍贵的好吗？是可以斩妖除魔的厉害法剑七星剑，
อย่างดาบชีชิงอะไรเนี่ยซึ่งเหมาะสำหรับการกำจัดเหล่าผู้ผีปีศาจเลยแหละ
是不是跟刚才捡到的那把很像？还有吧，
นอกจากนี้ยังได้บอกว่าเราสามารถจัดพิธีไล่ผีเพื่อให้วิญญาณคนตายได้รับการให้อภัยอย่างไรตามสิ่งนี้อาจจะขับไล่ผีได้จริงๆนะ
上面说是利用仪式让亡魂得到宽恕，然后什么魂魄水火，反正就是超度啦。
ล้มเหลวหรือโอกาสสุดท้ายที่จะ
拜最后的机会，写的时间点为什么这么奇怪？
แต่ช่วงเวลามันปฏิปต่อไม่ค่อยได้อะ
写在这边是要做什么？
ทำไมถึงรู้สึกว่ามีใครบางคนเขียนอะไรตรงนี้นะเขาต้องการจะ
又要给谁看？
哎呦，
ส่งข้อความอะไรกันแน่
照书上跟笔记指示做就对了啦。
ไม่จำเป็นต้องศึกษามันหรอกเราต้องปฏิบัติตามเขาอะทำไมจะต้องทำอะไรแบบนั้น
嗯，
直觉，
ไม่รู้สิ
哎，
แค่รู้สึกเป็นลางสังหรณ์แต่ฉันหมายถึงว่าคนคนนี้รู้จักดาบชีชิงแสดงว่ามันต้องมีจริง
这个人知道七星剑，肯定唬烂的好不好？
好，
แน่ๆ
假设这都是真的，那问题来了：
เอาล่ะงั้นพูดมานี่เรื่องจริงแต่นั่นมันก็ทำให้เรานึกถึงสงสัยอะไรบางอย่างนะสิ่งแรกคือถ้าเราสามารถปราบผีที่ทำไมถึงไม่มีใครทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยล่ะ
一，如果超度女鬼有用的话，为什么当年出事的时候不直接超度掉？
อย่างที่สองคือถ้าเกิดไม่สามารถปราบผีตัวนี้ได้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นและอย่างที่สามคือสามารถกำจัดผีได้ด้วยดาบซีชิง
如果超度失败，会发生什么事？三，我们到另一半的七星剑，只有一半真的有用吗？
我自己一个人去行了吧？
บ้าเอ้ยเอาล่ะ
只有一半又怎样？
ช่างมันเถอะยังฉันไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่หรอกถ้าฉันมีดาบเพียงแค่ครึ่งเดียวมันก็ยังดีกว่านะ
不照做又怎么知道有没有用？总比等死好。东西都给我了。
ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยแล้วกันเอามาให้ฉันเถอะอ่ะเอาไปเลย
嗯。
要是成功了，
ถ้าเกิดสำเร็จขึ้นมานายต้องเลี้ยงอร่อยๆให้เป็นการขอบคุณฉันด้วยนะแล้วก็ต้องพูดฉันให้เป็นสมฐานะรุ่นพี่ด้วยเข้าใจไหม
你们要请我吃大餐，好给我，还要公公称文耀学长。
เอา ดูเป็นตุ๊ดจริงๆแล้วมึงไปไหนเนี่ย
等找到大家，再一起去帮。
เฮ้ยฉันจะช่วยเขาออกมาจากที่ทุกคนหาทุกคนเจอแล้วกันนะ ตรวจสอบกล้องโอเค ไหนดูสิ ไม่เห็นมีวี่แววเลยเลยอุ้ย นั่นมันเทียนกับหลินเอินไม่ใช่หรอทำไมเขาถึงเดินตรงไปที่หอล่ะ
那是大天跟林恩，他们要去宿舍吗？
แปลกจัง
奇怪。
เดี๋ยวเหมือนมีคนอยู่ตรงนั้นน่ะเหมือนมีผู้หญิงอยู่ข้างหน้าครับ เฮ้ยไม่เห็นเหรอ เฮ้ย
刚刚那是？
อาจเป็นไปได้ว่าเจ้าผีนั้นตามเทียนกับหลินเอินมาด้วยหรือเปล่าวะเนี่ย
难道他要对大天跟林恩下手，跟他一起去救援？
คงต้องตามหาอาเฉวยและร่วมมือกับเขาอะ